สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเครื่องเช่า ทุกท่านนะครับ แล้วก็ บรรดา user ของ Midas M สามสิบสอง แล้วก็ Berhinger X สามสิบสอง Series ทุกท่านนะครับ มี trick เล็กๆ มาแนะนำนะครับ ก็คือการ ลบ scene นั่นเองนะครับ บางท่านเนี่ย อาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าวิธีการลบ scene ของ Mixer เหล่านี้ มันลบยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เปิดบอร์ดขึ้นมานะครับอ่ากดไปที่เมนู scene นะครับ อ่าแล้วท่านจะเห็นนะครับ ไม่มีคำว่า delete เลยนะครับ นะฮะไม่มีคำว่า delete เลยนะครับ ในบอร์ดนะครับ ไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่านะครับ อ่าไม่มีคำว่า delete เลยนะครับ อ่า ทำยังไงนะครับ เพื่อประโยชน์อะไรนะครับ ลบ scene ก็คือ ความจำของบอร์ดแต่ละบอร์ดเนี่ยมันมันมันก็มี ความจุหรือว่ามี ปริมาณที่มันมีวัน สิ้นสุดหรือว่ามีมีวันหมดเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยยิ่งเรา save scene ไว้เยอะนะครับ ระบบ ซี พี ยู ของ Mixer พวกนี้นะครับ มันก็อาจจะประมวลผลช้าลงไปบ้างนะครับ เพราะว่าพื้นที่ในการ ทำงานเนี่ยมันน้อยลงนะครับอ่าดังนั้นเนี่ยการลบ scene เนี่ยก็คือ อาจจะช่วยได้นะครับ อันนี้อันนี้ผมติต่างไปเองนะนะครับ ว่าอาจจะช่วยได้ว่าอาจจะทำให้เครื่องประมวลผลเร็วขึ้น อ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับอ่า ครับ เริ่มสาธิตเลยครับ อันดับแรกนะครับ กดปุ่ม scene นะครับ อ่าไม่มีปุ่ม delete ขึ้นเลยนะครับ อ่าดังนั้นเนี่ยเราต้องกดอีกตัวหนึ่งควบคู่ไปนะครับ อ่าก็คือปุ่มนี้นะครับ Utility นะครับอ่าแล้วมันจะมีคำว่า delete scene ขึ้นมา เห็นไหมครับ ตรงนี้ ฮะเห็นไหมฮะ ง่ายๆเลยครับ แค่แค่กด delete ลงไป อ่าแล้ว Mixer เนี่ยมันจะถามเราว่า เฮ้ย คุณจะ delete scene อันนี้นะ ชื่อนี้นะ คุณมั่นใจแล้วใช่ไหมนะครับ อ่า มันก็จะมีคำว่า cancel กับกับ confirm นะครับ เราก็ confirm ไปด้วยกดลูกศรขวานะครับ แค่นี้นะครับ scene ที่เราต้องการจะลบ ก็ scene ที่เราต้องการอยากที่จะลบมันก็ก็ถูกลบไปเรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองครับง่ายๆนะครับอ่าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ รบกวนฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ